เรื่องหลอน สามดี กลางดึกในค่ำคืนแห่งความเงียบสงัด ขณะที่ลุงสมแกกำลังนอนหลับอยู่นั่นเอง ไก่ที่แกเลี้ยงเอาไว้ จู่ๆก็ต่างพากันร้องส่งเสียงดังขึ้นมา จนทำให้ลุงสมแกสะดุ้งตื่น แกเลยรีบลุกจากที่นอนแล้วเร่งฝีเท้าเดินตรงไปยังเล้าไก่ที่อยู่หลังบ้านทันที เพราะแกคิดว่าอาจมีคนแอบเข้ามาเพื่อที่จะขโมยไก่ของแก หรือไม่บางทีมันก็อาจจะเป็นงู ที่เลื้อยเข้ามากินไก่เหมือนเมื่อครั้งก่อนก็ได้ ซึ่งในระหว่างที่ลุงสมกำลังเดินใกล้จะถึงเล้าไก่นั้น แกก็ต้องหยุดชะงัก เพราะสังเกตเห็นแสงอะไรไม่รู้เขียวๆลอยไปลอยมาอยู่ข้างใน ผ่านไปได้สักพักแต่แสงไฟนั้นมันก็ยังเคลื่อนที่ไปมาซ้ายทีขวาทีไม่ยอมหยุด ด้วยความสงสัยลุงสมแกเลยย่องเข้าไปอย่างเงียบๆแล้วแอบมองลอดผ่านช่องที่อยู่ตรงระหว่างกลางแผ่นสังกะสี แต่สิ่งที่ลุงสมได้เห็นนั้น มันก็ทำให้แกถึงกับต้องผงะ ซากไก่นอนจมกองเลือดตายเกลื่อนอยู่บนพื้น พวกมันแต่ละตัวถูกควักเอาเครื่องในออกไปจนหมด ที่กำแพงก็มีแต่เลือดไก่สดๆสาดกระเซ็นติดไปทั่วแผ่นสังกะสี เหนือซากไก่เหล่านั้นไอแสงเขียวๆที่ลุงสมเห็นมันคือแสงที่มาจากกระสือ ด้วยความกลัวสุดขีดลุงสมแกก็ได้แต่แอบมองอยู่เงียบๆอย่างนั้น จนเวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ ผีกระสือตนนั้น มันก็ลอยหนีหายออกไปทางป่าด้านหลังเหลือทิ้งแต่ซากไก่ไว้ให้ดูต่างหน้า ตั้งแต่อยู่มาในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็ไม่เคยมีผีกระสือออกอาละวาดมาก่อน ซึ่งลุงสมแกคิดว่า คงต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง เพราะว่ามัน อาจจะย้อนกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แกเลยรีบมาหาอาจารย์คงแต่เช้าตรู่ หมายใจให้ท่านช่วยปราบกระสือ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดีของชาวบ้าน ว่าอาจารย์คง ท่านเป็นหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เชี่ยวชาญในไสยเวทและคาถาอาคมต่างๆสามารถถอนคุณไสยมนต์ดำ อีกทั้งยังผ่านการปราบผีมานักต่อนัก ชาวบ้านจึงให้ความศรัทธา และนับถือในตัวอาจารย์คงเป็นอย่างมาก กระสือแน่ๆอาจารย์ เมื่อคืนผมเจอมันอยู่ในเล้าไก่หลังบ้าน มีแต่หัวกับไส้ แล้วก็ไฟสีเขียวแวบๆแล้วเอ็งเห็นหรือเปล่าวะว่ามันเป็นใคร ผมพยายามมองแล้วแต่มันมืด สักพักหนึ่ง มันก็ลอยหายเข้าป่าไปเลย ที่ผมมานี่ ก็อยากขอร้องให้อาจารย์ช่วยปราบกระสือตนนี้นั่นแหละ ซากไก่ตัวนี้ มันมีน้ำลายกระสือติดอยู่ เดี๋ยวข้า จะทำพิธีลงอาคมกำกับไว้ อีกระสือมันจะร้อนเหมือนโดนไฟเผา แล้วพอมันทนไม่ไหว คืนนี้ มันจะต้องถอดหัวของมันออกมาอย่างแน่นอน หลังจากที่ทั้งสองคน นั่งพูดคุยปรึกษาหารือกันได้สักพัก อาจารย์คง ก็นำซากไก่ขึ้นมาทำพิธี โดยใช้น้ำลายกระสือเป็นสื่อถึงมัน แล้วบริกรรมคาถาเสกกำกับลงไป ซึ่งแกจะใช้ซากไก่ลงอาคมตัวนี้เป็นเหยื่อล่อ เพื่อให้กระสือมันออกมา แล้วคืนนี้แกกับลุงสม ก็จะออกไปซุ่มจับกระสือกัน พอพระอาทิตย์ตกดิน ดวงจันทร์เริ่มสาดแสง บรรยากาศก็เข้าสู่ความเงียบสงัด ซึ่งทั้งสองคน ก็มาซุ่มรอจับกระสือกันอย่างเงียบๆโดยครั้งนี้ลุงสมแกได้เอาปืนลูกซองของแกติดตัวมาด้วย และถ้าหากผีกระสือมันโผล่มาเมื่อไหร่ แกก็จะยิงมันให้ตาย ส่วนไก่ลงอาคมที่ในตอนนี้เริ่มจะส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว ลุงสมแกก็เอาไปวางล่อไว้ ตรงจุดที่แกจะยิงผีกระสือได้ถนัด ที่อีกด้านของชายป่า กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงที่โชยมาตามสายลมนั้น เป็นเหมือนเครื่องนำทางให้ผีกระสือมันลอยตามมา ส่วนฤทธิ์อาคมที่กำลังแผดเผาลำไส้ของมันนั้น ก็เป็นดั่งไฟที่เร่งเร้าไม่ให้มันหยุด มันหันซ้ายหันขวามองหาที่มาของกลิ่น ลัดเลาะมาตามสายลมที่นำทาง ซากไก่เหม็นเน่าที่นอนกองอยู่เบื้องหน้า ช่างส่งกลิ่นเย้ายวนดึงดูดให้มันตรงปรี่เข้าหา ตามสัญชาตญาณดิบของผีกระสือที่มักชอบกินแต่ของเน่าของเสีย และในจังหวะที่มันไม่ทันระวัง ลุงสมแกก็ตั้งท่าประทับปืนลูกซองยาวแล้วเหนี่ยวไกยิงออกไปหนึ่งนัด คมกระสุนปืนลูกซอง ลั่นโดนเข้าที่พวงไส้ของผีกระสืออย่างจัง มันกรีดร้องโหยหวนดังลั่นโดยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะมองกลับมาทางวิถีกระสุน โดยความอาฆาตแค้น และก็เห็นว่าลุงสมที่หลบอยู่หลังก้อนหินเป็นคนทำลุงสมแกจำได้ทันทีว่ามันคือยายศรีหญิงชราในหมู่บ้านเดียวกัน ก่อนที่มันจะรีบหนีไปในที่สุด ตามมันไปเลยไหมอาจารย์ โดนยิงเลือดไหลขนาดนั้น ผมว่ามันคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก เอ็งใจเย็นก่อนไอ้สม อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นใคร ยายศรีมันก็คงหนีกลับไปที่บ้านของมันนั่นแหละ แล้วเราจะเอาไงต่อล่ะอาจารย์ นี่มันก็เห็นพวกเราแล้วด้วย ผมว่ายายศรีมันจะต้องกลับมาล้างแค้นแน่ๆ เอ็งไม่ต้องกลัวไปหรอกไอ้สม ยายศรีมันบาดเจ็บหนัก ตอนนี้มันยังทำอะไรเราไม่ได้หรอก อีกอย่างมันคงระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิม ข้าว่า ปล่อยให้มันตายใจไปก่อนดีกว่า หลังจากที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ยายศรีแกก็เก็บตัวเงียบไม่ยอมออกไปไหน นอนร้องโอดโอยครวญครางอยู่แต่ในบ้าน เพราะฤทธิ์จากคมกระสุนปืนลูกซอง ได้สร้างบาดแผลฉกรรจ์ไว้อย่างหนัก จนทำให้มีทั้งน้ำเลือดและน้ำหนอง ไหลออกมาไม่ยอมหยุด และมนต์อาคมที่ยังไม่คลาย ก็ส่งผลให้แผลที่ถูกยิงมันเริ่มที่จะเน่า ซึ่งบรรยากาศภายในบ้านนั้น ก็เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นคาวที่โชยคละคลุ้งไปทั่ว หลายวันผ่านไป แต่ก็ยังไร้วี่แววของผีกระสือ บรรยากาศรอบข้างก็ดูเหมือนว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งลุงสมแกคิดว่าผีกระสือมันคงจะเข็ด และไม่กล้าโผล่มาแถวนี้อีก หรือไม่บางที มันก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ แต่ขณะที่แกกำลังนอนอย่างสบายใจอยู่นั้น ก็มีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างกับซากศพ โชยมาเตะที่จมูกของแกอย่างรุนแรง ซึ่งกลิ่นนั้นมันคงจะลอยเข้ามาจากทางหน้าต่างที่แกเปิดเอาไว้รับลม และในจังหวะที่ลุงสมแกกำลังจะเดินไปปิดหน้าต่าง ผีกระสือมันก็โผล่พรวดขึ้นมาโดยที่ลุงสมก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัว สายตาอาฆาตที่จ้องมองเขม็งด้วยความโกรธแค้น บ่งบอกว่าหมายจะเอาชีวิต พอมันเห็นว่าลุงสมเสียหลักล้มลงไปกองอยู่กับพื้น มันก็จู่โจมเข้าใส่แกทันที พอเห็นผีกระสือมันทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ แกก็เลยชิงจังหวะ รีบหนีออกมาก่อนที่มันจะทันได้ถึงตัว หลังจากหนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด ลุงสมแกก็วิ่งโกยอ้าว ฝ่าไปในความมืดอย่างไม่คิดชีวิต แกหวังวิ่งหนีไปหาอาจารย์คงเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งผีกระสือมันก็ยังไม่ยอมลดละ ไล่กวดตามหลังแกมาติดๆ ซึ่งอาจารย์คงแกก็ได้มาดักรออยู่ก่อนแล้ว เพราะว่าบังเอิญเห็นแสงกระสือที่ลอยมาทางบ้านลุงสม แกจึงรู้ได้ทันทีว่ายายศรีมันกลับมาล้างแค้น พอเห็นแสงไฟสีเขียวที่ลอยเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แกก็เห็นลุงสมกำลังวิ่งหนีผีกระสือตรงมาทางที่ดักรออยู่ อาจารย์คงแกจึงยกมีดหมอขึ้นมา แล้วสวดบริกรรมพระคาถาใส่มีดหมอ เพียงชั่วอึดใจ มีดหมออันศักดิ์สิทธิ์ ก็พุ่งไปปักเข้าที่ตรงกลางหัวใจของผีกระสืออย่างจัง จนมันร่วงลงมากองอยู่กับพื้น ดิ้นทุรนทุรายแล้วขาดใจตายในที่สุด หลังจากนั้น เขาทั้งสองคนก็ช่วยกันนำหัวกับไส้ และร่างของกระสือยายศรี เอากลับมาฝังรวมกันไว้ที่บริเวณหลังสำนัก พร้อมกับทำพิธีสะกดดวงวิญญาณเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้มีผีกระสือออกอาละวาด และทำร้ายใครได้อีกต่อไป คืนนั้น หลังจากที่ลุงสมช่วยอาจารย์คงทำพิธีเสร็จแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน แกก็ไปตักน้ำในโอ่งมากินเพื่อดับกระหาย ก่อนที่จะขึ้นไปนอนพักด้วยความเหนื่อยล้า แต่หลังจากที่แกนอนไปได้สักพัก มันก็มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนั้น มันก็ได้เปลี่ยนชีวิตของลุงสมไปตลอดกาล ฝากกดไลค์และกดติดตามเรื่องหลอน สามดี ทั้งใน Facebook และ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ